โอ้ มันมี
ว่าเต็งฮอดกินลูกเม็ด
พี่น้องจ๋า
คือโตเฮ็ดยากปานนี้นะ
หอม
ข้าวผัดเฮ็ดยากปานนี้ เต็งฮอดกินลูกเม็ด
เริ่มต้น
เต็งบ่เฮ็ด
น้ำข้าวหมากค่ะ ข้าวหมาก เดี๋ยวว่าเพิ่นเอิ้นขั้นตอนทำข้าวหมาก
เต็ง
น้ำข้าวหมาก
เออ
บ่ดิ
ฮะ
ข้าวผัด
อันนี้เฮ็ด
ข้าวผัด เออ
เออ คันสุโตเฮ็ดยากหลายขั้นตอนไปเต็งฮอดบ่เฮ็ดเฮีย
ชิมน้ำข้าวหมากกันค่ะพี่น้อง
เต็งฮอดกินคู่เม็ด
เต็งฮอดกินคู่เม็ด
หอม หอม อื้อหือ
มันแม่นยาแก้ไอเนี่ยนะ
หวานอมเปรี้ยวนิดๆ
ถ่ายรูปแล้ว นึกว่าหวานอมขมขื่น หวานอมเปรี้ยว
ขอถอนคำพูดเด้อค่ะ ว่านะบ่กิน
อาจงยังอยู่
เอ้ย ไผสีอยู่ใส่
อ่ะ ก็อาจงยังอยู่แล้วถือมากอกแล้วเหรอ
ฮะ อาจงเอ้ย ขอถอนคำพูดเด้อจ้า ว่านะ
แซ่บ
ว่านะดมซื่อๆ แต่ว่าพอมันเข้า
ก็ถ่ายลง
พอมันเข้าจมูก ได้ดมกลิ่นแล้วก็ขอชิมในลิ้นหน่อยนะจ๊ะ อื้อหือ แซ่บอีหลีค่ะ สุดยอด ถ้าบ่ได้กินพอไห้พอฮ้องเด้อจ้า หอมอีหลีพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่มันบ่ออกทางกลิ่นเนาะ ออกแต่ทางรูปคลิปเลี้ยวเนี้ย อื้อหือ มีรสชาติ
ของมึน
เปรี้ยวอมหวาน
เมาออกได้อยู่แล้ว
ไม่ มันไม่มียี่ห้อ เขาไม่รู้ทีว่ามึนเมาพี่ <laughs> ไผเป็นคนหมักนาง สุดยอดจริงๆ เลย ปัก <laughs> แถมมานำกองบุญ <laughs> ตายตาย มื้อแลงไปรัดเอาเต็งไว้เด้อ ยันป่วงเลาะคุ้ม
ของแถม